สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อยพบพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องเจ้าขาขึ้นหัวข้อที่ว่ากรรมติดจรวดให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะและก็น่าสงสัยหายลึกลับนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเรื่องผ้าเหลืองก็ถือว่าช่วงนี้ผ้าเหลืองร้อนรุ่มกลุ่มใจเป็นพิเศษอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะอีกแล้วครับท่านนะคะพี่น้องค่ะผ้าเหลืองเป็นการที่ ทำให้ลุกเป็นไฟอีกรอบหนึ่งก็ว่าได้นะคะพี่น้องค่ะอาจจะเกิดจากเรื่องราวที่ เป็นการที่กลั่นแกล้งหรืออะไรอย่างไรแต่กลั่นแกล้งถ้ามันไม่มีเหตุและผลถ้ามันไม่มีเหตุมันก็มีผลถ้าไม่มีผลมันก็ไม่มีเหตุอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะแต่เหตุการณ์ที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็ทุกคนได้ยินข่าวคราวมาแล้วนะคะพี่น้องคะในกรณีพระเหลืองผ้าเหลืองทางภาคใต้พระมหาชื่อดังอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะจะว่ามหาหรือเปล่าเราก็ให้ฉายามหาก็แล้วกันเพราะว่าเป็นผู้ที่มีฝีปากกล้าในการที่ไป พูดไป เขาเรียกอะไรไปสั่งไปสอนไป รับเชิญทุกที่ ก็เป็นผู้ที่มีฝีปากกล้าในกรณีไม่ว่าแต่เรื่องอะไรก็ตามในช่วงหนึ่งที่โด่งดังในเรื่องการที่ไป พูดถึงการเมืองอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะนั่นคือพระที่เราพูดถึงก็เป็นอดีตไปแล้วอย่างที่มีข่าวคราวกันเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นกระพือหึมอย่างที่บอกว่าเป็นหลวงพี่กาโตะตอนนี้ก็เป็นอดีตหลวงพี่กาโตะแล้วนะคะพี่น้องคะก็เป็นทิศกาโตะอย่างนี้กันแล้วกันนะคะพี่น้องคะกับพระย้อยซึ่งคนหลังเนี่ยก็ณตอนนี้ที่มาดามหน่อยนั่งพูดข่าวเนี่ยก็เป็นประมาณว่าหายตัวไปไม่รู้ว่าไปที่ไหนหายตัวลึกลับอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะข้อเมื่อวานก็เห็นอดีตพระกาโตะนี่แหละหายตัวไปแต่พอสุดท้ายก็คือ สามสี่ ทุ่มก็ไปแอบสึกอย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะนั่นคือเป็นข่าวคราวที่เราจะหยิบยกมาถือว่าพูดคุยเป็นการร้อนระอุของพวกผ้าเหลืองอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะถ้าถ้า ง่ายๆว่าถ้าเป็นคนที่ถ้าก็ก็ก็เป็นบุคคลธรรมดาที่ไปบวชนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าตัดกิเลสไม่ได้ตัดกิเลสตัณหาไม่ได้มันก็ควร ไม่ควรที่จะไปบวชอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นเรื่องนี้ก็สามารถที่จะเป็น case study ได้เลยเป็นบทเรียนได้เลยเป็นอุทาหรณ์ได้เลยเหมือนกันค่ะพี่น้องเพราะว่าอะไรคะเพราะกับการที่โอเคเป็นผู้โด่งผู้ดังเป็นพระนักพูดว่าง่ายๆนะคะพอเป็นโด่งดังแล้วแน่นอนล่ะค่ะมันก็จะมีคนนู่นคนนี้กัดเซาะงัดแงะอะไรอย่างไรมันก็ทำให้เกิดปัญหาแต่ถ้าเราทำดีแล้วถึงจะกัดจะเซาะอะไรอย่างไรมันก็ไม่ทำให้เราเกิดปัญหาหรอกค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือไม่มีเหตุมันไม่มีผลแน่นอนนะคะฉะนั้นก็คือเหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์และสุดท้ายก็มีการอย่างหลวงหลวงเป็นหลวงพี่เป็นอดีตหลวงพี่กาโตะอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องคะหลวงน้องหลวงป้าหลวงลุงก็ว่าไปนะคะตอนนี้ก็เป็นอดีตไปแล้วเพราะว่ามีการไปแอบสึกเมื่อคืน สามสี่ทุ่มนะคะเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องราวอยู่ที่ว่าเอ่อเรื่องผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องมาดามหน่อยมองบอกว่า เป็นเหตุการณ์การเงินกับการอำนาจ การเงินกับการอำนาจมันเลยทำให้เกิดปัญหาหรือเปล่าครับพี่น้องคะเพราะว่าเรื่องมันชักทะแม่งทะแม่งเป็นเพราะว่าหนึ่งละคนที่เอาคลิปมามีการอัดโครงอัดคลิปไม่ว่าจะมีอะไรในรถไม่ว่าจะมีการพูดไม่ว่าจะเป็นการแชทไลน์กันนู่นนี่นั่นออกมาแฉพรึบ เยอะแยะมากมายเลยนั่นเป็นการที่เก็บข้อมูลเก็บข้อมูลเพื่อจะให้เกิดปัญหาก่อนนั้นนั้นหรือเปล่าหรือทำขึ้นมาเพื่อที่จะกลั่นแกล้งหรือเปล่าแต่มาดามหน่อยก็มองว่าอีกข้อหนึ่งก็คือกลั่นแกล้งนะพี่น้องนะเพราะว่าอะไรคะพี่น้องคะก็หลังจากที่ มีผู้หญิงออกมาแล้วก็ออกมาทางทางสื่อสาธารณะพอสื่อสาธารณะเสร็จแล้วก็จะมีการแบล็กเมย์นั่นแหละค่ะพี่น้องขาพอ ทำให้มีปัญหานู่นนี่นั่นไอ้คนเจ้าตัวที่สร้างปัญหาก็พูดนู่นพี่เนี่ยก็มีคนไปสอบถามก็บอกว่าไม่ใช่ตัวเองพอสุดท้ายแล้วพิสูจน์ออกมาก็แอบหลบไปสึกก็นั่นก็คืออดีต พระ กาโตะอย่างนั้นละกัน อดีตหลวงพี่กาโตะนั่นละกันนะคะพี่น้องคะนั่นคือข้อที่หนึ่งมีการสึกแล้วแต่ถามว่าสึกแล้วจบไหมมันก็ไม่น่าจะจบนะคะพี่น้องคะเพราะว่าเจ้าอาวาสคนที่เกี่ยวข้องก็บอกว่าโอเคถ้าสึกแล้วก็ถือว่าจบแต่หลักทางกฎหมายหลักทางสงฆ์นี่โอเคสึกแล้วก็คือจบอาจจะเป็นไปได้แต่หลักในการที่ถ้ามีใครยื่นร้องฟ้องในส่วนของมีการฉ้อโกงมีการที่มาของเงินที่มีการโอนให้สีกานู่นนี่นั่นอะไรเป็นเงินก้อนนู่นน่ะ จะเอาเงินมาจากไหนอะไรอย่างไรนั่นนะคะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่มันต้องตามต่อว่าสึกออกไปแล้วมันไม่ใช่ว่าสึกแล้วสึกเลยสึกแล้วก็จบเรื่องมันไม่น่าจะใช่มันคงจะมีเรื่องราวต่อมีการฟ้องร้องแล้วก็มีการตรวจสอบว่าที่มาที่ไปของเงินของทองอะไรยังไงประมาณเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คนที่อยู่ในเรื่องในราวเป็นผู้หญิงคนนั้นจะเอาเรื่องไหมนั่นคือสิ่งที่เราต้องติดตามนั่นก็คือพระกาโตะอดีตพระกาโตะอย่างนั้นแล้วกันนะคะพี่น้องคะพอคราวนี้คนที่เอามาแฉคนที่ออกทางสื่อบ่อยๆเป็น คนแรกเลยที่มีการเผยแพร่อะไรพวกนี้ ก็คือพระย้อยอย่างที่เรารู้กันนะคะพี่น้องขาแล้วก็พอพระย้อยนี่ก็ออกสื่อนู่นนี่นั่นแม้กระทั่งตอนแรกที่เกิดเรื่องก็เจ้าอาวาส จะไล่ออกจากวัดแล้วก็มีมีข่าวมีสื่อนู่นนี่มีคนให้กำลังใจเยอะแยะมากมายก็สุดท้ายผู้หลักผู้ใหญ่ก็เรียกไปคุยก็คือได้อยู่ต่อที่วัดอย่างที่ว่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ข่าวมันออกมาหลังจากที่กาโตะไปบวชเอ้ยไปสึกแล้วอย่างนั้นนะคะพี่น้องคะมันก็จะมีข่าวตามมาแหละค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือที่มาที่ไปมาดามหน่อยมองว่ามันจะเป็นการกรรมติดจรวดให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวหรือเปล่านะคะพี่น้องคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ณวันนี้ณวินาทีนี้ก่อนที่มาดามจะขึ้นเวทีเนี่ยมีข่าวออกมาทุกช่องเลยก็คือหายตัวลึกลับหาตัวไม่เจอแล้วไงคะพระย้อยนะคะพี่น้องคะส่วนส่วน อดีตพระกาโตะเนี่ยก็คือกลับบ้านเกิดไปแล้วอย่างที่ว่านั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็โอเค สึกมาก็สวยๆแต่คดีจะโดนอะไรก็อยู่ที่ว่าผู้ที่จะฟ้องร้องจะเอาเรื่องเอาราวจะมีการยื่นเรื่องฟ้องร้องมันมันจะต้องมีผู้ที่ได้เป็นทุกข์ได้รับทุกข์ไงคะพี่น้องขาถึงจะมีการร้องเรียนเอาเรื่องเอาราวได้ประมาณนั้นละค่ะพี่น้องขาแต่คราวนี้คราวนี้พระย้อยคนที่ออกมาพูดมาเผยอะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายก็คือหายตัวลึกลับเหมือนกันเราก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าหายตัวนี่อาจจะไปทรงไปสึกเพราะว่าอะไรครับพี่น้องขาเพราะว่ามีคนขุดอย่างที่ว่าล่ะค่ะพระย้อยคนที่ออกมาโป่งมาปากโป้งนั่นแหละค่ะพี่น้องขาก็คือเขาไปพิเขาไปขุดคุยเรื่องเดิมเรื่องเก่าเรื่องมีสีกงสีกาไป วงเวียนนู่นนี่นั่นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะพระรูป พระรูปนี้พระย้อยเนี่ยก็จะมี ทางเจ้าอาวาส ทางพระผู้ที่ใกล้ชิดพระผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดอะไรยังไงก็พยายามทยอยกันออกมาพูดถึงแล้วว่าโอเคพระย้อยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันในส่วนของสีกานี่แหละค่ะมีการพัวพันสีกาด้วยประมาณนั้นแหละยิ่งจะหนักกว่า พระกาโตะนี่หรือเปล่าเราไม่รู้นะคะพี่น้องคะเพราะว่ากาโตะนี่อย่างที่บอกพระผู้เป็นปรมาจารย์เพื่อนก็ออกแทนตัวบอกว่า พระกาโตะเนี่ยก็เป็นผู้ที่ สร้างรายได้ให้เป็นหลายร้อยล้านเป็นร้อยล้านให้สำหรับวัดเหมือนกันน่ะนะคะพี่น้องคะเพื่อนก็เลยบอกว่าไม่อยากจะเอาเรื่องแต่ทางสีกงสีกาจะเอาเรื่องหรือเปล่าของกาโตะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะนะคะพี่น้องคะแต่ของพระย้อยสิพระย้อยนี่อาจจะไม่มีใครการันตีเพราะว่าไปอยู่ที่วัดไหนตามเป็นข่าวนะพี่น้องนะไปอยู่ที่วัดไหนก็จะโดนร้องเรียนโดนมีปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก็เท่ากับว่าตอนนี้ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นจะมาถึงตัวหรือเปล่าเห็นหายตัวลึกลับแล้วก็ดีกรีก็ไม่ธรรมดามีเรื่องนู่นนี่นั่นที่วัดก่อนนู่นนั่นวัดนี้มามาให้ข้อมูลไงคะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เราต้องตามต่อแหละค่ะพี่น้องคะนี่ก็คือถามว่าถ้าทั้งสองคนนี่คือทำได้นั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็คือถ้าเรายังไม่ตัดกิเลสตัณหาเราก็จะไปบวชเลยนั่นคือคือความหมายแต่ถ้าพูดถึงว่ามีคนกัดซอกกัดแซ่บางกระแสก็บอกว่ามีการขัดแย้งกันบางกระแสก็บอกว่ามีการที่อ่ามันไส้ซึ่งกันและกันกันแกล้งกันอะไรอย่างไรแล้วก็เข้าฝั่งเข้าฝ่ายแล้วฝ่ายหญิงก็จะออกมาบอกว่าเฮ้ยฉันทำแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าฉันเป็นโรคไบโพล่าฉันเป็นโรคนู่นนี่แต่ฉันจะมาแถลงหลังจากที่กาโตะมีการสึกแล้วเป็นฆราวาสแล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้จะมีการมาแถลงมีการมาเล่าให้ฟังมีอีกช็อตหลายช็อตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแต่เขาก็บอกว่ากับการที่เปลี่ยนออกมาแบบนั้นมันก็เป็นสื่อให้เห็นเห็นว่าโอเคระหว่างกาโตะกับผู้หญิงมีอะไรกันนู่นนี่นั่นมันก็เป็น บทพิสูจน์เป็นเป็นการที่พิสูจน์ออกมาให้เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ make ขึ้นมามันไม่ใช่อะไรก็คือเป็นเรื่องจริงนั่นก็ผิดอยู่แล้วมีการสึกออกไปแต่ถ้าเขาไม่เอาเรื่องราวว่ามีการโกงกินเรื่องเงินหรือเปล่ามันก็คือจบแค่นั้นอย่างที่ว่าแต่คราวนี้พระย้อยนี่สิมันจบไม่ง่ายเพราะว่าอะไรคะเขาจะมองว่ากับการที่มีการขัดมีการแย้งกันมีการนู่นนี่กันเพราะว่าเขามีการขุดคุยเบื้องลึกเบื้องหลังที่เป็นอดีตของพระย้อยมาเยอะแยะมากมายเราก็ไปตามดูกันค่ะพี่น้องค่ะซึ่งขณะที่มาดามหน่อยขึ้นอ่านี่อยู่ขึ้นไลฟ์สดเนี่ยขึ้นขึ้นพูดทำคลิปเนี่ยก็ยังอ่ามี ช่องใหญ่หลายช่องที่ติดตามเรื่องนี้บอกว่าหายตัวไปลึกลับของพระย้อยเราก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่ากับการที่หายไปจะเป็นเพราะเหตุไรอะไรอย่างไรหรือจะเป็นตามที่ข่าวข่าวที่เขาไปขุดไปคุยแล้วสุดท้ายก็คือกรรมมันติดจรวดให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวหรือเปล่านะคะพี่น้องคะนี่คือเราตามดูว่าจะเป็นอะไรยังไงก็เป็นการสั่นสะเทือนของผ้าเหลืองได้เหมือนกันแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็เราได้ยินต่างๆว่าพระระหว่างพระไม่ว่าจะเป็นธรรมดาหรือจะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีในวัดนั้นมี power ในการครองวัดอะไรอย่างไรเป็นแม้กระทั่งเป็นเจ้าอาวาสอะไรยังไงก็มีเรื่องพวกนี้มาเยอะแยะมากมายน่าจะเป็นเอาตรงนี้มาเป็น case study นะพี่น้องเนาะเพราะว่าทำแบบนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่วันหนึ่งมันก็ต้องเป็นวันหนึ่งที่เกิดปัญหาถ้าตัดกิเลสตัณหาไม่ได้ก็ไม่ต้องไปบวชงั้นน่าจะโอเคตามนั้นทำให้เสื่อมเสียผ้าเหลืองอย่างที่ว่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอเคถ้ามีอะไรเราจะเอามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะพี่น้องคะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ